หนึ่งสาเหตุที่คนไทย ถูกแจ้งจับ กลับบ้านหลาย ก็คือ อยู่กันหลายคน เอะอะโวยวายเสียงดังเล่นการพนัน แล้วก็นอนอยู่ในเขตชุมชนอยู่อพาร์ตห้องพักของเช่า อยู่กันหลายคนจังซี่หอพักหอหยังแบบมันอยู่ร่วมกันกับคนต่างชาติกับคนเกาหลีเขาจังซี่ นี่คือสาเหตุสาเหตุหนึ่งที่เขาแจ้งจับเขาแจ้งจับอีดีนะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สนอง วรรณษาทุกคนทุกท่านครับ ช่วงนี้ก็จะได้ยินข่าวว่าคนไทยก็โดนจับกันกลับบ้านกันหลายนะครับ บ่ว่าสิเป็นสายอาเอ้ยสายโรงงานเอ้ยสาย อย่างต่างๆซึ่งหมอนงหมอนวดอย่างต่างๆเขาก็ไปจับกันหลายนะครับ แล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งก็คือนี่แหละอยู่กันหลายคนเราเสียงดัง เออเขาคนเกาหลีเขาบ่ได้มักเสียงดังเนาะ นะผมก็เคยเจอมาแล้วคือกันสมัยตั้งแต่ยายยายตุกเราอยู่หม่องเก่าเรา ว่าแต่แต่หยุดงานบ่ได้เฮ็ดงานจังซี่ฝนตกฝนหยังเสีย ก็พากันมาซุ่มมาแซวกัน เออผู้กินก็กินผู้ดื่มก็ดื่มผู้ เมาก็ม่วนก็เล่นการพนันหยังโอ้ย เออสั่นล่างก็มันคนเกาหลี ห้องข้างๆก็มันคนเกาหลีมันคนมันละคนละคู่หากันจริงแต่มันเสียงดังว่าที่นี่ ขยุขยะหยังก็ทิ่มกันโอ้ยขยะหยังก็ทิ่มปนกันมั่ว จักขยะเปียกจักขยะแห้งยังใส่ถุงเดียวกันทิ่มเขามาเตือนแล้วกันแล้วดีว่าย่าตุกได้ออกมาก่อนตน <coughs> บ่ทันโดนนั่นล่ะย่าตุกออกมาก็ เห็นว่าเขาไปเอา <coughs> คนไทยอยู่แถวอยู่นั่นล่ะ นี่แหละอันนี้ก็คือสาเหตุสาเหตุหนึ่ง ขนาดเฮ็ดกับข้าวนี่พี่น้อง อันนี้ว่าว่าประสบการณ์ของเจ้าของตอนที่ผมกับย่าตุกไปนอนอยู่บ้านเฒ่าแก่นะครับ เฒ่าแก่เพิ่นจะมีห้องน้อยๆให้นอนห้อง กางแขนออกจะจะพอดีจังซี่ล่ะนอนวิดขาพอดีผัวกับเมียยามกินข้าวก็ได้ลื้อที่นอนออกแล้วก็กินข้าว เออเอาเอาโต๊ะกับข้าวมาลง บัดที่นี่กินข้าวแล้ว เอา โต๊ะกับข้าวหงายขึ้นแล้วก็เอาที่นอนลงนอน มันอยู่ข้างบ้านเฒ่าแก่ อ้อมแอมอยู่นั่นก็เป็นเฮียนคนเกาหลีเขา เฮ็ดกับข้าวกับพาๆกันเฮ็ดเฮ็ดแห้งบ่ได้กับยาตุก ย่านเขาเจ้า อยากไล่ ที่ตำคกกับบ่กล้าตำนี่หมุนหมุนเอาสากมาหมุนหมุนหมุนฮอนเอาคือจะเข้าคกบดยางสิพี่น้องบักพริกนี่ก็เอามาหั่นตะก่อน เออโอ้ยทรมานสิเฮ็ดหยังก็บ่กล้าเฮ็ดหยังสิฟักก็บ่กล้าฟักแล้วอยากกินลงกินลาบก็ได้ คิดเบิ่งว่าเฮามานอนอยู่ในหมู่บ้านของเขาเจ้าจังซี่ แล้วหาลางเที่ย เขาเจ้าก็มาแอบเบิ่งเฮาเด้ คือจังพวกผมสิออกมาอยู่ข้างนอกวันหยุดนี่สิสิพากันมาอยู่ข้างนอกปลูกผักปลูกหยังอยู่หน้าบ้านเจ้าของกันบ่ ที่เฒ่าแก่ให้อยู่ ก็จะมีคนเกาหลีมาส่องเบิ่งหางเที่ยเขาเจ้าส่องหน้าต่างหางเที่ยเขาเจ้าขึ้นเทิงไอ้ ในบ้านคนเกาหลีเขาจะมีอันบ้านไอ้เขาเรียกว่าดาดฟ้าเนาะคือมันซองเบิ่งพวกผมแปลมาพวกผมบ่กล้าพากันออกมาเด้กับยาตุกหั่น เฮ็ดกับข้าวเสียงดังก็บ่กล้าเฮ็ด เพราะบ้านนี้ผมบ่ได้ยินเสียงบ่ลงโป๊กเป๊กหยังยามมื้อเลี้ยงค่ำมามิดจัดบ้านนี้เด้อ พากันเลิกงานมาค่ำๆนี่กับยาตุกนี่ ปั่นจักรยานมานี่ ในหมู่บ้านเขาเจ้านั่นว่าแตะมืดมานี่ ถือกินแต่มาม่าพากันกินมาม่ากับกิมจิหั่นล่ะบ่มีดอกบ่โลกโป๊กเป๊กเสียงดังเปิดเพลงเปิดหยังคือจังบ้านเฮาบ่มี บ้านเขาเงียบกิ๊บ อืมบ้านนี้แฮงมีแต่ผู้เฒ่าว่ะเด็กเล็กเด็กน้อยก็บ่ค่อยเห็นเด้อ โดนๆสิเห็นเด็กน้อยเทื่อนึงสิบ้านนี้เขาผู้เฒ่าบ่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานบ่เลี้ยงหลานคือบ้านเฮาเนาะเขาไปเลี้ยงกันเอง เนี่ยน่ะพวกผมก็อู้ยระมัดระวังอีหลีครับพี่น้อง เฮ็ดแนวกินแนวอยากมื้อนี้ว้ายกินแห้งนะบ้านเฮาเนาะแม่นแท้แก้วปลาแดกบองเอ้ยปลาแดกปลาเดือกมันอาหารไทยมันกินแห้งเนาะบ้านเขาเขาบ่มักเนาะ เออ จังซี่เขาก็แจ้งนี่ครับพี่น้องครับผมเคยได้ยินหลายเที่ยอยู่เรื่องราวแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นผู้ใดที่กำลังมาใหม่นี่ให้ระวังคันไปอยู่กับคนส่วนหลายนี่ให้ระมัดระวังจักหน่อยในเรื่องเสียงดังเอะอะโวยวายหยังพวกนี้เฮ็ดกับผงกับเขาหยังพวกนี้บ่ลกโปกเปียกต่ำพกต่ำสากฟักลาบฟักก้อยว่าระวังเอาเด้อเออเขานั่นอีหลีคนเกาหลีเขาบ่มักนะครับ ขนาดโรงงานเก่าผมนี่ ไอ้โรงงานไหนที่ไอ้แบงค์อยู่นะ ลูกน้องเจ้าของนั่นเฒ่าแก่แจ้งจับเลยพาหมู่มาเล่นไพ่อะ แจ้งจับเลยบ่ได้สนใจเลย อืม เนี่ยเขาบ่ได้สนในบ้านนี่เขารำคาญเขานอนบ่ได้เขาแจ้งตำรวจจับเลย นะเพราะฉะนั้นระวังเอานะครับคนไทยเฮาคือว่าแหละอยู่กันส่วนหลายเป็นซี่แหละอยู่ไสก็เจอสิงคโปร์คักผมก็เจอมาแล้วผมเว้าผมเคยเว้าอยู่อย่างสิงคโปร์นี่ เอะอะโวยวายบ้านสองชั้นบ้านสองชั้น ชั้นล่างเขาสินอนเขาบ่ได้นอนคนไทยพากันปาร์ตี้กันโอ้ยกินกันม่วนกันเรื่องร้องเพลงผู้ร้องก็ร้องเพลงใส่ใส่ ในแผ่นเสียงเขาหั่นล่ะแต่ก็ไปหาขวดหาแก้วหาคุหาถังมาเคาะมาเริ่มบึ้มบั่มอยู่นั่นล่ะ โอ้ยพี่น้องก็เอาไปมาเขาก็อยู่บ่ได้เอาไปมาตำรวจมันไล่เนาะ พากันได้ย้ายหนีไม่เขามาเตือนสองเที่ยเท่านั้นไว้ย้ายหนีเกี่ยวกับท่านตัวสิงคโปร์ก็ได้ นี่แหละให้ระวังเอาคันผู้ใดอยู่คนส่วนหลายก็ตั้มทำใจครับพี่น้อง เฮาบ่ม่วนเขาก็ม่วนเฮาบ่กินเขาก็กินเขาเฮาบ่เสียงดังคนอื่นก็เสียงดังคือเก่า แม่นแท้คันอยู่กับคนส่วนหลายคันบ่ไปอยู่ไปนั่นไปกินไปร่วมกับว่าเฮาบ่เข้าหมู่เข้าพวกคือเขาบัดที่นี่มันหลายอย่างเพราะฉะนั้นชีวิตที่ต่างแดนนี่ก็อยู่ที่ความเสี่ยงตลอดว่าเออคันไปอยู่ในชุมชนของคนเกาหลีเขาให้ระวังเอา จักมื้อใดแล้วคันคันมันถือกินบ่ดีแน่หรอกผมแนะนำให้ออกมาจากขันรถ คันเจ้าอยากอยู่เกาหลีโดนนะ คือเดี๋ยวนี้เป็นข่าวมาหลายเนี่ยได้ยินข่าวว่าเร็วๆนี่ว่าเขาไปเอาอีกสิบกว่าคนนี่ คนเกาหลีเขาแจ้ง ว่าเอะอะเสียงดังเขานึกว่ามันพักกันเรียนการพนันแท้ๆบ่แม่นว่าซั่น เนี่ยนะเป็นซั่นเด้ซุมื้อนี้มันมันอยากอยู่ยากได้เกาหลีน่ะ นะครับมื้อนี้มาฝากไว้แค่นี้ล่ะบ่ได้มีหยังสาระหยังมากมายไปไสบ่ได้หนาว เลิกงานแล้วมันก็เข้าห้องอย่างเดียวครับพี่น้องช่วงนี้บ่ได้ไปหาเที่ยวหาหยังทั้งทั้งไหน มันหนาวอากาศเย็น ไปไสมาไสก็ลำบาก มื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ครับถ้าว่าเป็นประโยชน์แชร์ได้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ